สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องป่ายสุขุสุขคนกลับมาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับเมียฝรั่งบ้านนอก พี่น้องพี่น้อง <laughs> เสาร์วันเสาร์จ้ะพี่น้องค่ะ พาพี่น้องมากินกาแฟเดี๋ยวจะกินข้าวเช้ากับแกงกะทิอีกคือเก่าค่ะแกงกะทิเนื้ออันนี้รอบสุดท้ายแล้วค่ะเบิดละ <laughs> กินกาแฟก่อนจ้ะตอนนี้สิบโมงละเดี๋ยวอีก อ่าครึ่งชั่วโมงกว่าๆอีนางก็ต้องขับรถออกจากบ้านแล้วค่ะ ไปเฮ็ดงานแล้วค่ะเนาะบรรยากาศมื้อนี้ช่วงครึมๆค่ะตอนนี้สิบโมงกว่าแล้วเด้บรรยากาศครึมๆเมื่อวานเนี่ยแดดออกแดดก็แดดออกฮ้อนๆเด้พี่น้อง หลังจากที่ฝนตกพายุออกมา พายุมานี่อ่าสามสี่ห้ามื้อมีเมื่อวานนี่ฝนบ่ตกท้องฟ้าปลอดโปร่งแล้วก็แดดฮ้อนแดดฮ้อนอีหลีค่ะ ฮ้อนอีหลีแบบโอ้ยประเทศนอร์เวย์พี่น้องค่ะบดเวลาสิฮ้อนก็ฮ้อนค่ะบดเวลาสิหนาวก็หนาวค่ะพี่น้อง เออมันมันบ่แม่นแบบว่าพออ่าพายุไป ฝนหายมันมันจะอ่าค่อยค่อยๆฮ้อนบ่แม่นเด้พี่น้อง ฮ้อนฮ้อนเมื่อวานเนี่ย อืมมามื้อนี้นี่หนาวอีกแล้วพ่อใหญ่เพิ่นได้ก่อไฟในบ้านแล้วค่ะ พี่น้องค่ะมื้อนี้ จักหน่อยก็จะเข้าหนาวแล้วพี่น้อง โอ้ย วันนี้ไปทำงานอีกเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ นี่นางกินกาแฟก่อนจักหน่อยหนึ่งก่อน อืมเมื่อวานเนี่ยไปเฮ็ดงานชื่นใจพี่น้องค่ะได้ข่าวดีจากมองเฮ็ดงาน ได้ข่าวดีจากที่ทำงาน ว่าค่าแรงขึ้นพี่น้อง อืม โชคดีมากๆเลย ชื่นใจมากๆเลยค่ะ จะได้แบบว่า อ่า มีค่าน้ำมันพี่น้อง ยังโอนเงินให้น้องสาวก่อน จักหน่อยก็จะต้องได้โอนค่าเทอมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย จักหน่อยค่าเทอมก็สิมาอีกแล้ว <laughs> มื้อนี้ตื่นมาก็อีนางก็ซักผ้าไว้ค่ะ ซักผ้าไว้ แล้วเดี๋ยวพ่อใหญ่เพิ่นก็จะเอา เข้าตู้อบเองเพราะว่าบ่ตากดอกบ่มีแดด มื้อนี้นะมื้อนี้บ่มีแดดเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี้ไปเฮ็ดงานนี่นางได้ไปเซ็นสัญญางานแล้วค่ะเนาะก็ไปเฮ็ดงานได้สักพักหนึงแล้วแหละ แต่เขาก็ยังบ่ทันได้เซ็นสัญญางานเลย เพราะว่าเขารอเอ่อรอเพิ่นรอแฟนเพิ่นมาเฮ็ดให้นะสัญญางานอีนางก็ได้เซ็นแล้วเมื่อวานนี้แล้วก็ได้รับข่าวดีว่าค่าแรงขึ้นจากหนึ่งจากค่าแรงชั่วโมงละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเก้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเก้า เป็นค่าแรงขั้นต่ำของงานร้านอาหารเนาะพี่น้องเนาะค่าแรงขั้นต่ำสิบเก้าเอ่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเก้า ต่อชั่วโมงพี่น้องคะแล้วเมื่อวานนี้อีนางไปเฮ็ดงาน พี่เจ้าของร้านเขาก็บอกว่าค่าแรงขึ้นว่าซั่นพี่น้องคะค่าแรงขึ้น ค่าแรงของอ่าร้านอาหารขึ้น พี่น้องอีนางดีใจมากๆเลย ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบได้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าหรือหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนี่แหละ เกือบสองร้อยคนพี่น้องต่อชั่วโมงนะโอ้ยดีใจมีแห้งพี่น้องอืมมีแห้งเฮ็ดงานก็ม่วนพี่น้องค่ะ <laughs> กินกาแฟจ้ะ อืม อีนางบ่ค่อยได้เฮ็ดอัน เอิ้นอิหยังอะเฮ็ดสวนในบ้านเฮ็ดสวนอยู่บ้านเจ้าของเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ปลูกต้นไม้ ตกแต่งต้นไม้ดอกไม้นั่นนู่นนี่นั่นเพราะว่าอีนาง บ่มีเวลาพี่น้อง เออ พูดถึงต้นไม้ ต้นไม้ต้นต้นเชอรี่เปรี้ยว ต้นเชอรี่เปรี้ยวที่นางเคยไปสั่ง เคยไปสั่งทางทางร้านขายต้นไม้ดอกไม้อยู่นี่ไว้มาแล้วพี่น้อง แต่ว่าอีนางยังบ่ทันได้ไปเอาอีว่าวันจันทร์นี่แหละอีนางสิไปเอาพี่น้อง <laughs> มีแต่คนเขาหาเชอรี่หวานมาปลูกแม่นบ่อีนาง <laughs> อีนางหาเชอรี่เปรี้ยวพี่น้อง <laughs> เอามาเอามาไปกินกับแจ่วอะนะ อีนางจะมาตอบคำถาม FC ผู้หนึ่ง ทักเขามาถาม ทางข้อความว่าที่อีนางเฮ็ดอ่าเฮ็ดคลิปตอนขับรถไป ที่อีนางเล่าให้ฟังว่าอีนางได้รับเงินเงินเดือนจากอ่าทำความสะอาด เดือนเดือนเดือนที่แล้วที่เพิ่งที่เพิ่งรับมาเมื่อเมื่อวานนี้ได้สองหมื่นเก้า ได้สองหมื่นเก้าเศษเท่าใดโดยอีนางก็จำบ่ได้แล้ว ตีเลขกลมๆเลยแล้วกันเนาะค่ะเนาะสองสองหมื่นเก้าพันโครนตีเป็นเงินไทยเท่าใดเนาะค่ะเนาะอีนางสิมาอันนี้ให้ฟัง สองหมื่นเก้าพันโครนมาแต่ คูณสามจุดสาม เก้าหมื่นห้าบาทได้เกือบแสนพี่น้องได้เกือบแสนบาท เดือนนี้โอ้ยมีแฮงมีแฮงพี่น้อง ได้ได้เกือบแสนเก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยบาท เดือนนี้นะอีนางได้นะ แต่เงินเงินมาเงินออกมาก็บ่เหลือพี่น้องคะ <laughs> ไปไสบ่ติจ่ายค่าบ้าน จ่ายค่าบ้านจ่ายค่าซ่อมรถซ่อมรถนี่ก็ไปห้าพันคูณแล้วพี่น้อง ค่าซ่อมรถเนาะค่ะเนาะแล้วก็จ่ายให้พ่อใหญ่ จ่ายให้พ่อใหญ่บางคนก็อาจจะถามว่าเอ้าจ่ายให้พ่อใหญ่เฮ็ดหยังก็คือค่าอยู่ค่ากินพี่น้องคะ เฮาซอยกันเนาะพี่น้องเนาะอีนางก็ซอยพ่อใหญ่ซุเดือน ค่าน้ำ ค่าเอ้ยค่าน้ำนี่มันรวมมันมันรวมอยู่ในข้อมูลที่นางจ่ายไปแล้ว เนาะค่ะเนาะจ่ายจะจ่ายไปแล้วค่าขยะอีนางก็จ่ายไปแล้วเมื่อเดือนที่แล้ว ปีหนึ่งมันปีหนึ่งมันจะจ่ายอยู่ประมาณสามถึงสี่เทื่อมันจะมีบิลแยกมาต่างหาก จ่ายค่าไฟ จ่ายค่าอินเทอร์เน็ต จ่ายค่าประกัน ค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าประกัน ค่าโทรศัพท์ ค่าโทรศัพท์กับค่าอินเทอร์เน็ตนี่มันแยกกันเด้พี่น้อง นี่แหละอยู่ราวๆสี่อย่างนี่แหละที่พ่อใหญ่จ่าย ค่าไฟก็ปาไปประมาณสองพัน สองพันห้าประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสองพัน สองพันห้านะค่าประกันอีก ค่าประกันบ้าน ค่าประกันของในบ้าน ค่าประกันรถ ค่าประกันเรือนู่นนี่นั่นพี่น้องคะนึกออกบ่ แล้วก็ค่าอาหาร ค่าอาหารเนี่ยต่างคนต่างซื้อพ่อใหญ่ซื้ออีนางซื้อส่วนมากแล้วอีนางสิกินอาหารที่อีนางซื้อพี่น้อง อืม มากินข้าวกัน กินข้าวเสร็จก็จะออกไปเฮ็ดงาน อืม แซ่บคือเก่า แห้งอุ่นบักเขือ บักเขือแห้งนิ่มพี่น้องคะ อืม อืม แดดมาแล้ว ปากอีนางมัน พอแปรงฟันล้างหน้าแล้วมันบ่ ทาครีมบ่ทั่วทาครีมบ่ทั่วตรงขอบปากมันจะเป็นขาวๆพี่น้องคะ ผู้ใดเป็นคือนางนะ แต่ว่าครีมอีนางนี่มันทันได้ซื้อ <laughs> อืม แซ่บ ที่จริงมันก็บ่ค่อยหนาวส่ำใดหรอกเดะแต่พ่อใหญ่เป็นเป็นก่อไฟพี่น้องค่ะ อืม นางเป็นคนนอร์เวย์เด้อ แต่เราบ่ชินกับอากาศหนาวคือจั่งใดบ่รู้ <laughs> เราต้องใส่เสื้อแจ็กเก็ตตลอด เสื้อเสื้อกันหนาวอะเสื้อแขนยาวน่ะ เราต้องใส่คลุมตลอดพี่น้องเอ้ย อืม แมงวัน ตีนไก่นี่เปื่อยเปื่อย แห้งอุ่นแห้งเปื่อยไปหนา ยังไม่ทันเบิดอยู่ยังเหลืออีก เฮ็ดกินอีกรอบหนึ่ง ตาบ้านสิเอาไปเฮ็ดกินกับขนมจีนจะสิมีเวลาบ่รู้ <laughs> พี่คนไทยอยู่แถวบ้านนางว่าสิมาเล่นน้ำไม่นางก็บ่มีเวลาพี่น้อง <laughs> แล้วสิมาเล่นน้ำ แม่ก็ว่าโอ้ยนางเฮ็ดงานทุกมื้อเลยว่าซั่น เดี๋ยวมื้อนี้นางเสีย สิแวะไปร้านเอเชีย ร้านนี้อีนางก็ยังบ่ทันได้เคยไปคือกัน ไปทางเดียวไปทางเดียวกันกับอีที่ ที่อีนางอ่ะไปเฮ็ดงานนั่นแหละแต่ว่าพอเข้ารุ่นเชอริงแล้วมันจะ มันจะวนไปอีกทางหนึ่ง เดี๋ยวนางสิพาพี่น้องไปเบิ่งบ่ บ่ได้ถ่ายทางให้เบิ่งดอกเพราะว่า ตรงขากล้องที่นางติดติดกับโทรศัพท์มันอยู่ต่ำ แนมบ่เห็นถนน พี่น้องเชื่อเรื่องจังหวะชีวิตบ่ ชีวิตเฮา ตั้งแต่น้อยจนใหญ่มันจะดำเนินไปเป็นจังหวะจังหวะเด้พี่น้อง อย่างอีนางเนี่ย อีนางเชื่อเด้เรื่องจังหวะชีวิตแต่ละช่วงเนี่ยมันจะมีจังหวะของมันพี่น้อง อย่างงานเนี่ย แต่อีนางซื้อบ้านหลังนี้เนาะซื้อบ้านหลังนี้ พอใหญ่แล้วอีนางอีนางจะต้องออกจากงานที่เก่าเพราะว่า มันเดินทางไกลสองชั่วโมงพี่น้อง เดินทางไกลทั้งเหนื่อยทั้งเปลืองค่าน้ำมันเสียเวลาพร้อม พออีนางใหญ่มาอยู่นี่ประมาณ เกือบเกือบเดือน แต่ว่าช่วงเดือนแรกอีนางก็ยังขับรถไปเฮ็ดงานที่เก่าอยู่นะเพราะว่าอีนางก็ยังมีสัญญางานเหลืออยู่นะ สัญญางานเหลืออยู่เดือนหนึ่ง เกือบเกือบเดือนนั่นแหละ เดือนหนึ่งแต่อีนางจะต้องไปเฮ็ดตามสัญญางานที่อีนางเคยเฮ็ดสัญญาไว้ ถ้าเกิดว่า อีนางออกกันกลางคันจังซี้อีนางอาจจะ อาจจะบ่ได้รับ อ่าเขาเอิ้นอิหยังก็ เงินเงิน Ferie หรือว่าเงินโบนัสภายในปีถัดไปแล้วก็ประวัติเราก็สิเสียประมาณนี้นะอีนางก็ต้องยอมทนขับรถไปเฮ็ดงานสองชั่วโมงพอออกพอเบิดสัญญางานตรงนั้นอีนางก็มาได้งานตรงนี้พอดีพี่น้อง มาได้งานตรงนี้พอดีเลย แล้วงานตรงนี้ช่วงนั้นก็กำลังหลายงาน kommun ทำความสะอาดเนี่ย ของเขตเทศบาลเนี่ย เออ มันเป็นจังหวะของมันพอดีเด้พี่น้อง พออีนางเฮ็ดงานอยู่ตรงนี้ได้ ประมาณเดือน เกือบเกือบเดือนคือกัน แล้วบัดที่นี่เสาร์อาทิตย์อีนางว่างเนาะอีนางก็ได้จังหวะมาเฮ็ดเฮ็ดงานร้านอาหารพอดี มันมันเป็นอีหยังที่มันพอดีกันมากเลยพี่น้อง อืม พ่อใหญ่เพิ่นกินแต่ปลาพี่น้อง แล้วกินปลาแทบทุกมื้อเลย ปลาที่ว่าเราไปตกมา แล้วมา หมักเกลือ หมักใส่เกลือหลายๆนะ แล้วก็ไปรมควันให้มันแห้งๆแล้วก็เอาออกมากินทีละชิ้นสองชิ้นพี่น้องค่ะเป็นอาหารแลง นี่แหละเราถึงแข็งแรง อืม อีนางขอตอบคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่ง อีนางจะตอบแต่โดยแล้วก็เริ่ม แต่ว่าอีนางตอบทางข้อความไปแล้ว เขาเฮ็ดเพจคือกันนี่ล่ะเพจหรือว่าในคลิปเลี้ยวดูเขาส่งมาให้อีนางเบิ่งว่า พออัปโหลดไปแล้วมันขึ้นว่าอ่า เนื้อเพลงมีติดลิขสิทธิ์ว่าซั่นอาจจะบ่สามารถสร้างรายได้ได้ว่าซั่นเขาจะขึ้นเลยได้ถ้าเกิดว่าเพลงติด ลิขสิทธิ์นะ ทาง YouTube เขาจะขึ้นมาแจ้งกับคลิปคลิปนั้นเลยว่าเออจะจะต้องเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะเนาะจะต้องเฮ็ดจั่งใดจะต้องแก้จั่งใดก็คือ คันว่าเพลงไหนมันขึ้นมาเอ้ยคันว่าคลิปไหนมันขึ้นมาว่าติดลิขสิทธิ์หรืออาจจะติดลิขสิทธิ์ ให้ลบเลย ให้เขาไปลบเลยเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องไปเสียดายไปเฮ็ดใหม่ ให้เขาไปลบเลยอีนางนี่พออัปโหลดไปมันมันก็มีแจ้งเตือนคือกันว่าเออคลิปนี้ มีมีเสียงเพลงเด้อติดลิขสิทธิ์เด้อหรืออาจจะติดลิขสิทธิ์อาจจะบ่สามารถสร้างรายได้ได้ในคลิปนี้อีนางก็ลบเลยจ้ะ ลบเลยเนาะค่ะเราบ่ต้องไปเสียดายเพราะถ้าเกิดว่าติดลิขสิทธิ์แล้วเนี่ย มันมันยากพี่น้องคะถ้าเกิดว่าเฮาเฮ็ดคลิปต้องการหาเงินต้องการหาเงินในคลิปหารายได้น่ะเรื่องลิขสิทธิ์นี่สำคัญเนาะพี่น้องเนาะ จะถามว่าลบจั่งใดวะเด้ แล้วนางเฮ็ดให้เบิ่ง ซับชั่นหมดอายุอีกอะ <laughs> อย่างน้อยเนาะ อืม เปลี่ยนรหัสผ่านแล้วก็ลืมตัวละ สำหรับผู้ใดที่ถามว่าลบจั่งใดว่าติให้เฮาเข้ามาในหน้าโปรไฟล์เฮา สมมุติว่าเป็นคลิปเรียวเนาะ <coughs> คลิปเรียวแม่นบ่ให้กดเข้าไปหน้าโปรไฟล์ หน้าโปรไฟล์ของเจ้าของ นี่เด้อ สมมุตินะเราสมมุติว่าเฮาต้องการที่จะลบคลิป สมมุติว่าอ่ะคลิปนี้มันติดลิขสิทธิ์อยากจะลบคลิปเนาะให้กดเข้ามาตรงจุดสามจุดข้างล่าง กดสามจุดข้างล่างนี่ แล้วมันจะมีคำว่าลบพี่น้องแล้วก็กดลบคลิปเลย นะคะเนาะมันจะมีคำว่าลบ แล้วถ้าเกิดว่าของผู้ใดเป็นเพจแม่นบ่เป็นเพจ ให้กดเข้ามาหน้าโปรไฟล์เพจเจ้าของ นี่ กดเข้ามาหน้าโปรไฟล์เพจเจ้าของมันก็จะมีจุดสามจุดอยู่ข้างบนคลิปเฮาคือกัน อยู่บนคลิปเฮาให้เฮากดเข้าไป อ่ามันจะมีคำว่าลบคือกันนี่ ย้ายไปที่ถังขยะนี่เห็นบ่ ย้ายไปที่ถังขยะให้เฮากดลบได้เลยจ้ะลบบ่ยากเนาะพี่น้องเนาะ อีนางเอามาให้เบิ่งเด้อพี่น้องค่ะ ของผู้ใดที่ขึ้นว่าติดติดลิขสิทธิ์ให้ไปลบเนาะค่ะเนาะบ่ต้องไปเสียดายบ่ต้องไปเก็บเอาไว้เพราะถ้าเกิดว่าห้ามบ่ลบณตอนนั้น แล้วมันเกิดแบบว่าติดลิขสิทธิ์ขึ้นมาอีหลีแล้วมันเฮ็ดให้เฮานี่บ่สามารถที่จะ สร้างรายได้ได้บ่แม่นบ่แม่นแค่คลิปนั้นเด้ที่จะสร้างรายได้บ่ได้อาจจะทั้งหมดเลยเฮ็ดให้เฮาบ่ผ่านพี่น้องคะเพราะฉะนั้นการที่เฮาจะเฮ็ดคลิปเฮ็ดช่องเพื่อที่จะหารายได้นี่พยายามอย่าให้ติดลิขสิทธิ์พี่น้องเนาะค่ะเนาะ เอ้ออิ่มแล้วไปเฮ็ดงานกัน ขับรถไปทำงานอากาศดีอยู่ บ่ทาครีมกันแดดดอกเพราะว่าเบิ่งทรงแล้วแดดก็คงสิบ่แห้งดอกพี่น้อง <laughs> เบิ่งทรงแล้วนะ เดี๋ยวจะออกออกแต่เว้นจักหน่อยนึงเพราะว่าจะไปแวะร้านเอเชีย จะเลยจะเลยไปร้านเอเชีย ไปจ้าพี่น้องค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อเราไปพ้อกันคลิปใหม่เนาะค่ะเนาะบ๊ายบายจ้า